นี่สายให้ป้าก่อน สายนะครับ3เส้น20 บาทเหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้ไม่เยอะนะครับ3เส้น20ขายยังไงให้มันเป็นรวมส่งวะเธอ
สายแต่งอ่ะสายแต่งนะครับน้องๆ
ไม่เอา3เส้น20 3เส้น20ให้มันเป็นรวมส่งอะ
ก็3 เส้น50ส่งฟรีไงแพงกว่าเดิมไปเลย
เท่าไหร่ 3เส้น50ส่งฟรี ไม่ได้3เส้น20เอาไปอย่างงี้3เส้น20เอาไป5เส้น60 บาทส่งฟรี
โอ้โห
5เส้น60 บาทส่งฟรีจบ
หรอ5 เส้นเลยเหรอ
ให้5เส้นเลยเนี่ยค่าสีนะครับสีมีตันใครรับนะครับเป็นสายมอนเตอร์นะมันจะแข็งนะครับมันจะไม่นุ่มนะตัวนี้
สายแต่งสายแต่ง
มันเป็นสายแต่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยนุ่มๆอ่อนๆโดนน้ำมันแล้วมันแข็งนะครับไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นสายมอนเตอร์จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วนะครับปกตินะครับใครรับไป5เส้นส่งฟรี
รีบซื้อเลยสีจี๊ดอยู่เลย
5เส้น 60ส่งฟรี
จี๊ดนะลูกค้าไม่มีซีดนะ สีจี๊ดมาก
นี่นะครับ 5เส้น60ส่งฟรีเฮ้ยยังไงวะงงไปดีกว่า